โนะ เหมือนกันนะในทุกพื้นที่นะครับ ก็ประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้ วัดหนองเสม็ดตักบาตรเทโวโรหณะนะครับทอดกฐินสามัคคีวัดนะครับสี่วัดวัดหนองเสม็ดนะฮะวัดสำเภาทอง วัดหนองเกตและวัดเขาบ่อกวางทอง ในวันเวลาใกล้งานบุญตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ แล้วก็ขณะนี้ท่านนายอำเภอก็ได้เสวนากับพี่น้องนะและก็นางฟ้าโดยท่านประธานชมรมผู้สูงอายุท่านกำนันงานบุญแห่งนี้จึงเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับเรียนเชิญพี่น้องทุกท่าน นี่ฮะตักบาตรเทโวโรหณะ ตักอาหารภัตตาหารแล้วก็ใส่บาตรนะใส่บาตรนะซึ่ง มาถวายพระคุณเจ้านะในเวลาประมาณ 10 โมงโดยประมาณนั้นนะครับ คือหลังจาก ตักบาตรเทโวโรหณะเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรียนเชิญพี่น้องท่าน พระครูไพศาลสารคุณนะฮะเจ้าอาวาสวัดเขาบ่อกวางทอง ครับก็ รถดูเจ้าที่ฮะซ้ายขวานะครับรถดูเจ้าที่ซ้ายขวานะฮะวันนี้ก็ยังประชาชนยังออกพรรษาวันแรกนะครับ เป็นประเพณีปฏิบัติของตำบลบ่อวังทองนะฮะเป็นประเพณีวัฒนธรรม ที่สวยงามครับต้นไม้ ยุคโควิดเนี่ยเครื่องเสียงไม่ได้ บริการพี่น้องประชาชนเลยฮะนานๆจะออกสักทีนะฮะ